อันเดี๋ยวต่อไปนะครับ เรื่องการเดินมาวางพวงมาลัยนะครับ ให้ท่านเดินมาทางด้านนี้นะครับ แล้วขึ้นมาวาง
ช่วยระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ กระเป๋านะครับ พยายามคล้องไว้ด้านหน้านะครับ เพราะว่าวัดเดิมบางเคยเกิดเหตุการณ์นะครับ มีมิจฉาชีพนะครับ แปะอย่าสะพายไว้ด้านหลังนะครับ กระเป๋าสตางค์อะไรก็ตามนะครับ
อ้าว หมดแล้วลูก น้องฝากไว้
ในวันนี้เป็นดิถีมิ่งมงคล จบ 5 จบ 9 จบ 3 จบ บรรเทา ถ้าบุคคลใดมีอุปสรรคปัญหามากในชีวิต นากรรมฐานนั้นเปรียบเสมือนเป็นยากิน มันสร้างเอาไว้ เมื่อเราทำคุณงามความดี ความดีย่อมเกิดขึ้นแก่ตัวเรา บุญที่ทำบ่อยๆ จะกลายเป็นบารมี
คุณพี่ครับ ด้านบนนี้หยิบอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่านะ พวงมาลัยไม่ต้องวางข้างบนนะครับ วางตรงด้านหน้าทั้งหมด ด้านบนองค์ท้าวเวสนะครับ ก็ไม่ใช่พวงมาลัยนะครับ เอาไว้ที่โต๊ะด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมีสาม
ไม่จะทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่รถจะทันหรือเปล่าเนี่ย
มั่งมีสีสุขเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงทุกคนทุกท่านเทอญ
ไม่เป็นแถวไปต่อท้าย
เอาคุณลงเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ท่านที่ยังไม่ยื่นบัตรคิวยื่นบัตรก่อนครับยื่นบัตรก่อน76 84 85 86เขาได้เลยครับ87 88 89 90 90 90ครับ90ใครที่ยังไม่ได้เรียกคิวกรุณาหลบออกให้อยู่นะครับใครที่ยังไม่ถึงยังไม่ต้องเดินเข้ามานะครับใจเย็นๆนะฮะผมเรียกตามลำดับอยู่แล้วนะครับ ลำดับคิวต่อไปนะครับคนที่มีหมายเลข100 187 188 189 190 191 192 193 194เพื่อรอรับการเรียกคิวในลำดับต่อไป ด้วยครับ